จากคุณภูนะคะส่งมาสองบาทเหรียญน,นี่ช่อฟ้ายาวรับไปห้าร้อยช่อฟ้าสั้นรับไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองเหรียญก็เป็นเงินหกร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมคะเหรียญเ,เหรียญบาทสองเหรียญก็คือสองบาทนะคะถ้านท่านใช้ไปชัท่านซื้อของท่านก็จะซื้อในราคาสองบาทใช่ไหมคะท่านก็จะใช้เป็นในราคาเงินสองบาท แต่ถ้าท่านส่งมาขายไปได้เห็นไหมคะสองบาทได้6กรหบาทเนาะเงินสองบาทมาแลกได้6กรหบาทลองดูนะกะ็ทุกคนดูมีจริงค่ะเหรียญเอ่อเหรียญเหรียญบาทสตางค์พศองห้าสองเก้านะคะ เป็นสองหรับหมดจะเป็นบล็อกไหนก็รับหมดขอใหเป็น2องหก้าถ้าได้ช่อฟ้ายาวก็จะได้ห้ารอยบาทถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นก็จะได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะคู่นี้สองเหรียญค่ะสองเหรียญก็จะมาส่งขายปปหนาาได้650บาทเห็นไหมคะถ้าท่านไม่ดูเนาะถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะเสียดายเนาะ mm hmm. เพียงดูพอศอเท่านั้นเองนะคะ mm hmm. ก็ขายได้หกร้อห้ีห่ยสเหรียญ ถ้าเจอช่อฟ้ายาวนะได้ห้าร้อยเลยนะเหรียญละค่ะเหรียญเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าอ่าเดี๋ยวาไปหน้าให้ดูอีกทีนึงว่าช่อฟ้าสั้นดูตรงไหนช่อฟ้ายาวดูตรงไหนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะช่อฟ้ายาวชัดชัด นะคะเนี่ยดูตรงนี้ค่ะช่อฟ้ายาวค่ะเห็นไหมคะชัดเจนเนี่ยตรงนี้นะคะช่อฟ้ายาวเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวเนี่ยเขาจะโผล่มาที่ช่อฟ้าที่จะอยู่บนหลังคานะคะเขาจะแบบมองเห็นค่ะ,ะเห็นชัดเจนเอามาเปรียบเทียบดูกับช่อฟ้าสั้นอันนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะช่อฟ้าสั้นเขาจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยตรงที่โผล่มาจากเลยมาจากหลังคาเนี่ยนะหลังคาโบสเนี่ยค่ะช่อฟ้าสั้นจะมองไม่ค่อยเห็นถ้าช่อฟ้ายาวจะเห็นชัดเจนเนี่ยค่ะนะคะช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวดูกันตรงนี้ช่อฟ้ายาวช่อฟ้าสั้น ก็ส่งมาขายเปน็นแนได้นะคะรับทั้งสองแบบเลยค่ะจะสั้นจะยาวรับหมดนะคะแต่ถ้าสั้นจะได้ร้อยห้าสิบบาทถ้ายาวได้ห้าร้อยบาทค่ะตามนี้เลยนะคะอย่าใช้ไปนะดูก่อนนะเสดายนะถ้าถ้าใช้ไปเนอะเสดายเย็นห้าบาทปีสองห้าสี่หกค่ะเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก รับตังทอนมาพลิกดูเพียงพอศเท่านั้นจริงๆค่ะสตังทอนพอศอนะคะเนี่ยดูแค่พอศอตรงนี้เองเนี่ยพอศเนี่ยคะ่ะรับตังทอนมาเนี่ยถ้ารับมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพลิกดูเลยกลับมาดูพอศอเลยนะคะกลับมาดูด้านพอศอแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นพอศสองห้าสี่หกนี่สงขายได้เลยไปนะ่ารับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทค่ะสองห้าสี่หกนะคะรับเหรียญละสามร้อยบาท นี้มีมาสองเหรียญก็ได้หกร้อยบาทเห็นไหมคะรวมมาน,นี้หกร้อยกับหกร้อยห้าสิบหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะหน้าเหรียญทั้งหมดก็คือถ้าหน้าเหรียญก็หน้าเหรียญก็คือสิบสองบาทเห็นไหมคะหน้าเหรียญหน้าเหรียญรวมทั้งสิ้นเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสองบาทนะคะก็คือห้าบาทห้าบาทก็เป็นสิบ หนึ่งบาทหบาทก็เป็น2บาทหน้าเหรียญเพียง12บาทเห็นไหมคะหน้าเหรียญสิบบาทส่งมาขายได้6ก0้5 0หกร้าสิบหนาบาทนะทุกคนท่านไม่ดูท่านท่านเสียโอกาสนะรับสตังทอนมาตังทอนหมุนเวียนใช้จ่ายปกติในเหรียญในราชการที่9นะคะ ถ้าเจอเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะท่านท่านท่านยังดูมองไม่ค่อยเห็นไม่ชัดท่านก็เก็บไว้ก่อนท่านก็เลือกเอาที่ที่เหรียญใหม่ๆอ่ะเนาะเหรียญปัจจุบันอะ่ะที่ออกใหม่อะ่ะใช้ไปก่อนแล้วก็เหรียญรัชกาลที่เก้าแล้วก็เก็บเอามาไว้ส่องดูทีหลังก็ได้หรือไม่ก็หยอดกระปุกรวมรวมรวมไว้แล้วก็ว่างๆก็มาแค่กระปุกออกมานั่งคัดดูนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ะนะแนะนำนะคะพนัอยากให้ให้ได้เงินนะคะได้ได,ได้มีเพิ่มจากที่เราจะใช้ไปปกติเนาะใช้ใช้ไปห้าบาทางี้เสียดายเมื่อก่อนนะคะคนจ่ายค่ามอไซค์เยอะมากเลยนะคะเรียญน,นี้เมื่อก่อนเลยนะคะสมัยก่อนสมัยช่วงระยะหนึ่งวินมอไซค์ค่ะมาขายให้พน้านะคะเหรียญเนี้ยแต่สมัยสมัยน้นซื้อแพงด้วยนะ จากเมื่อก่อนได้แรกเลยเนี่ยร้อยสองร้อยแล้วก็มาสามสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยก็เคยซื้อค่ะเหรียญนี้นะคะเคยเคยราคาสูงถึงหกร้อยบาทที่รับซื้อนะคะก็ขายเกือบพันค่ะแต่ปัจจุบันราคาเหลืออยู่ที่สามร้อยบาทค่ะปะนัดรับซื้อนะคะห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาท หบาทปี2529ช่อฟ้ายาวรับซื้อ500บาทช่อฟ้าสั้นรับซื้อที่150บาทค่ะทั้งหมดนี้สี่เหรียญก็ได้1260บาทไอห้าสบาท1250บาท